สวัสดีค่ะทุกคนครูเอญ่าอภิญญาพันธสานะคะ วันนี้ค่ะกับปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะนะคะ Day ที่ 8 แล้วนะจ๊ะ Day ที่ 8 แล้วกับการพลิกชีวิตนะคะโอ้โหครูบอกเลยนะคะ ถ้าวันนี้ เราเองเป็นคนหนึ่งนะที่อยากมีผลลัพธ์ใหม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ไวนะดังที่เราปรารถนาเนี่ยนะคะใน Day ที่ 8 นี้นะคะสอนให้เราทุกคนเลยนะคะรู้จักกับคำว่าทิ้งอดีตค่ะนะคะคำว่าทิ้งอดีตทำไมเราต้องทิ้งอดีตคะครูคุณรู้ไหมว่าในอดีตของเรามันเคยมีเรื่องมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่นำพาให้เราเกิดความเจ็บปวดทางหัวใจ อะไรก็ตามค่ะที่มีอิทธิพลทางใจของเราเนี่ยเราจะจดจำมันแบบไม่รู้จักลืมในวันนี้เองถ้าเราอยากพลิกชีวิตของเราใหม่นะคะมันง่ายมากๆเลยนะคะกับการที่เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการทิ้งอดีตของเราทั้งหมดวันนี้อดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ในอนาคตและปัจจุบันของเราคุณลองทบทวนตัวเองค่ะว่าปัจจุบันของตัวเองเนี่ย ชีวิตของเราดีแล้วหรือยังถ้ายังไม่ดีคุณลองเปรียบเทียบดูว่ากับอดีตของคุณเนี่ย อันไหนที่มันเจ็บปวดมากกว่ากัน หากคุณตอบครูได้ว่าอดีตสิคะครูมันเจ็บปวดมากๆเลยคุณอยากกลับไปเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าไม่อยากกลับไปค่ะลืมมันซะแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่เราเรียนรู้ค่ะจากบทเรียนในอดีตที่ทำให้เราเจ็บปวดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุไหนเราก็อยากกลับไปทำอีกเห็นไหมเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะคะในการสร้างปัจจุบันนี้ของเราให้มันยอดเยี่ยมถามตัวเองสิว่าวันนี้เรายิ้มได้ไหมวันนี้เราหัวเราะกับครอบครัวของเราได้แบบสบายใจแล้วหรือเปล่าถ้าอย่างเรามาสร้างความสุขเล็กๆจากตรงหัวใจของเราและนะคะแผ่ขยายไปให้กับผู้อื่นก่อนเนี่ยเพียงเท่านี้จริงๆอดีตที่คุณเคยเจ็บปวดมันก็จะมาลายหายไปมันก็จะลืมเพราะอะไรเพราะคุณจะโฟกัสแต่กับความสุขในปัจจุบันค่ะอยากมีชีวิตที่สวยงามอยากมีชีวิตที่ happy ทิ้งอดีตของเราให้ได้นะคะแล้วมันเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่กับปี 2564 นี้จ้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ